ว่าหนูจบจากต่างประเทศอะค่ะแล้วคือเนื้อหาที่ไทยกับที่ต่างประเทศเขาเรียนคนละแบบกันเลยค่ะ ตอนแรกหนูก็ไม่แน่ใจว่าแบบหนูจะชอบทันตะไหมขนาดก็สวัสดีนะคะ หนูชื่อนางสาวนิชานัทนานครค่ะ ชื่อเล่นชื่อเจนนี่ค่ะ หนูติดคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะบรรยากาศคอร์สสดตอนแรกหนูก็เกรงมากค่ะ เพราะว่าหนูจบจากต่างประเทศอะค่ะ แล้ววิชาเนื้อหาต่างๆ มันก็ไม่เหมือนกับที่หนูเคยเรียนมาค่ะ ถึงจะเป็นหัวข้อเดียวกัน แต่ว่าคือเนื้อหาที่ไทยกับที่ต่างประเทศเขาเรียนคนละแบบกันเลยค่ะ พี่ๆก็ช่วยสอนดีมากๆค่ะ แบบไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้เลยค่ะ ได้ตลอดพี่ๆตอบไลน์เร็วมากค่ะ ก็แบบช่วยทำให้หนูเข้าใจได้เยอะมากๆค่ะ ตอนแรกหนูก็ไม่แน่ใจว่าแบบหนูจะชอบทันตะไหมขนาดนั้น แต่ว่าพอมาได้มาทำเหมือนพระฟันจากขี้ผึ้งอะค่ะ ก็ทำให้หนูรู้ว่าแบบมันสนุกมากๆค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST ค่ะ